ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Honkai Star Rail วันนี้ก็เป็นวันที่เกม Honkai Star Rail เนี่ยได้ทำการอัปเดต patch สองจุดสอง มา ซึ่งก็จะมีเนื้อเรื่องใหม่มีกิจกรรมใหม่อะไรมากมายนะครับ แต่ว่าช่องเราจะไม่ได้สนใจในส่วนตรงนั้นนะ เราจะสนใจในตู้กาชา phase แรกกันมากกว่า ก็ phase แรกเนี่ยจะเป็นการเข้ามาของตัวละครตัวใหม่อย่างโรบินและก็ตัวละคร rerun อย่างโทปัสซึ่งก็จะเป็น สอง ตัวละครที่ถ้าใครต้องการที่จะเล่นทีมโจมตีต่อเนื่องเนี่ยจะเป็น สอง ตัวละครที่ผมคิดว่าขาดไม่ได้เลยนะ แต่ว่าตัวที่ขาดไม่ได้จริงๆเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างโทปาสมากกว่า เพราะโรบินเราสามารถใช้ตัวละครตัวอื่นแทนได้ แต่ว่าใน commu เนี่ยก็คิดหนักเลยนะครับผมว่าถ้าเลือกได้เป็นแค่ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเราควรจะเลือกตัวไหน ส่วนช่องเรานะครับผมในเมื่อมันเลือกยากเนี่ยผมก็จะมาจัดทั้ง สอง ตัวละคร อี ศูนย์ ให้ดูว่าทั้ง สอง ตัวละคร อี ศูนย์ เนี่ยเราจะต้องเสียตั๋วในการสุ่มไปที่ประมาณเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทั้งเพชรทั้งตั๋วผมมีไม่พอนะ ก็ต้องไปทำการเติมเพิ่ม ก็ถ้าใครที่ต้องการเติมเพิ่มเหมือนกันกับผมเนี่ยสามารถไปเติมได้ผ่านร้าน Elasticshop ได้เลยนะ ร้าน Elasticshop เนี่ยก็จะสามารถทำการเติมเกม Honkai Star Rail ผ่าน ยู ไอ ดี นะครับผมสะดวกปลอดภัยนั่นเองนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อทางร้านเนี่ยก็สามารถ add ไลน์ไปได้นะครับ หรือว่าจะติดต่อผ่านทางแฟนเพจก็ได้เหมือนกันนะ ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็สำหรับเพจที่ผมได้เตรียมเอาไว้ในการสุ่มหา สอง ตัวละครนี้ อี ศูนย์ เนี่ยผมก็จะเตรียมเอาไว้ที่ทั้งหมด สองหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบสอง เม็ดนั่นเองนะครับ ซึ่งเอาตรงๆเนี่ยมันไม่พออยู่แล้วนะ เพราะถ้าสมมติว่าเราหลุด rate ไปสักตัวหนึ่งเนี่ย การที่เราจะได้ตัวหนึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมถ้าสมมติว่ามันไม่พอเดี๋ยวผมก็จะไปทำการเติมเพิ่มอยู่ดี ก็เดี๋ยวผมจะขอทำการแลกออกมาสัก หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ก่อนแล้วกันนะ เราจะมาทำการเปิดหาตัวละครโทปาสกันก่อนนะครับ ก็สำหรับตู้ตัวละคร limited หรือว่าตู้กิจของเกมนี่เนี่ย ผมไม่มีการันตีนะครับ ผมก็เพิ่งได้ตัวละครอเวนเจลีนไป และก็เปิดไปอีก สิบ roll ที่ค้างอยู่นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละครโทปาส อี ศูนย์ เนี่ยผมจะหมดไปที่เท่าไหร่นะครับ ผมก็เริ่มสุ่มกันได้เลยนะ มาดูว่ายังไงนะครับ ตรงนี้ไม่ได้นะครับว่าตั๋วมันไม่กระพริบหรือว่าไม่เบอร์เบอร์นะ ได้มาเป็นตัวละครตัวนี้ซึ่งผมก็ยังไม่มีด้วย งั้นเราไปกันต่อเลยนะครับ อันนี้ถ้านับที่มีอยู่ค้างตู้ด้วยเนี่ย ผมก็จะเปิดไป ยี่สิบ ใบแล้วนะ พอรอบนี้ก็จะเป็นรอบที่ สามสิบ ก็ไปกันเลย แบบนี้ยังไม่ทองนะครับ ก็ข้ามไปเลยนะ ดูไปก็เสียเวลา และพอผมไม่มีตัวละครตัวนี้ก็โผล่มาให้ผมถึง อี หนึ่ง เลยนะ งั้นไปกันต่อรอบที่ สี่สิบ ครับ ยังไงตรงนี้ยังไม่ทองนะครับผมก็ skip ไปได้เลยนะ ได้ตัวละครอย่างน้องมานะครับผมก็เป็นตัวละครที่ผมมีจน อี หก แล้ว ก็เลยได้มาเศษถึง ยี่สิบ เศษ ไปต่อรอบที่ ห้าสิบ กันครับ รอบที่ ห้าสิบ ก็ยังคงไม่มานะครับ ก็ข้ามไปได้เลยนะ ไปรอบที่ หกสิบ กันเลย รอบที่หกสิบก็ยังไม่มางั้นก็ skip ไปได้เลย ไปรอบที่เจ็ดสิบกันครับผมตั้งแต่รอบที่เจ็ดสิบเป็นต้นไปเนี่ยมันมีโอกาสได้ทองค่อนข้างสูงแล้วไปครับผม ยังไม่มานะก็ข้ามไปได้เลย ได้มาเป็นตัวละครตัวนี้อีกแล้วนะครับรู้สึกว่าจะ อี สอง แล้วนะต่อไปรอบที่แปดสิบคือถ้าดวงเราไม่แย่จริงเนี่ยยังไงรอบนี้เราก็ต้องได้ทองแล้วนะก็กดไปได้เลยครับ แล้วก็มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะหลุดเลทหรือเปล่านะ มาลุ้นกันครับ ปอมปอมก็กระเด็นไปแล้ว อันนี้ก็เป็นรอบที่เจ็ดสิบเอ็ดนะ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้านะครับผมและก็หลุดเลทนะครับได้มาเป็นตัวละครอย่างน้องคาร่านะซึ่งคาร่าผมก็มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้มาเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับลุ้นว่าจะมีทองเบิ้ลหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูกัน ผมดูแล้วไม่น่าจะมีนะเพราะผมไม่ได้เป็นคนดวงดีขนาดนั้นโอเคไม่เป็นไรนะครับหลุดเลทไปแล้วก็อย่าเพิ่งเศร้าใจเราไปต่อกันดีกว่ามาดูกันว่าตอนที่เรามีการันตีเนี่ยมันจะเกลือไหมนับที่สิบใบครับผมเอาแล้วก็มาเลยนะครับผมหลุดเลทแล้วก็มาเลยแบบนี้ก็ถือว่าให้อภัยได้นะครับคือสิ่งที่ผมอยากได้เนี่ยก็คืออยากได้ทองเบิ้ลมากเลยนะเพราะว่าตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเนี่ยผมไม่เคยเปิดสิบใบแล้วก็ได้ทองเบิ้ลเลยนะครับส่วนใหญ่จะได้เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่ามาตอนไหนนะ ท้ายๆเลยหรือเปล่าโอเคมาแล้วนะครับยังไงก็ตรงเลทอยู่แล้ว มีเบิ้ลไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน น่าจะไม่เบิ้ลนะเพราะม่วงออกมาสองแล้ว ไม่เบิ้ลก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยก็ได้ตัวละครมาแล้วจบในส่วนของโทปาสไปแล้วก็ยังเหลือเพชรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผมประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน น่าจะได้อีกประมาณ เก้าสิบ โลบวกๆได้เลยครับเพราะว่าเราจะสามารถทำการแลกได้ด้วยนะก็เดี๋ยวเรามาแลกกันเลยละกันโอเคแลกตรงนี้อีกเจ็ดใบนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าโรบินไม่หลุด rate เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ perfect สำหรับผมมากๆเลยนะเพราะผมจะได้เก็บเงินที่เหลือเนี่ยเอาไปทำการเติมนะครับเพื่อเปิดหา แอล ซี ของทั้งสองตัวละครเพราะทั้งสองตัวละครเนี่ยนอกจากจำเป็นที่จะต้องมีตัวละครแล้วนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมี แอล ซี ด้วยนะของตัวละครโรบินอาจจะไม่จำเป็นมากแต่ว่าของโทปาสเนี่ยค่อนข้างจำเป็นถ้าเราต้องการเอาไปเล่นกับด็อกเตอร์เรโชนะก็เดี๋ยวเรามาเปิดตู้โรบินกันก่อนแล้วคอยพูดถึงเรื่อง แอล ซี กันที่หลังแล้วกันนะก็ไปกันเลยครับสิบใบแรก โอเคไม่ทองครับผมข้ามไปได้เลย ตรงนี้ได้มาเป็นการ์ดนะครับไปกันต่อครับผม รอบที่ยี่สิบ ยังไม่ทองก็ข้ามไปได้เลยครับ ไปต่อรอบที่สามสิบครับ ยังไม่ทองนะข้ามไปครับ ตรงนี้เพชรหมดแล้วเดี๋ยวขอทำการแลกเพิ่มเลยแล้วกันนะแลกให้หมดไปเลยนะ ไปกันต่อครับผมอันนี้รอบที่สี่สิบใช่ไหม สี่สิบก็ยังไม่มาครับ ไปต่อรอบที่ห้าสิบกัน ห้าสิบ ก็ยังไม่มานะผมคิดว่าน่าจะมาตอน เจ็ดสิบ บวกบวกแน่นอนไปรอบหกสิบ กันเลยครับ ลึกไม่เป็นไรขออย่าหลุดได้ตัวละครคาร่ามาก็พอนะ ได้มาเป็นการ์ดนะครับผมไปรอบที่เจ็ดสิบรอบนี้มีโอกาสทองสูงนะยังไงเจ็ดสิบยังไม่มานะ ได้เจ็ดสิบบวกตลอดเลยสำหรับเราไปครับผมเจ็ดสิบ เอ้ยไม่ใช่เจ็ดสิบ สิบ แปดสิบโอเคแปดสิบมาแล้วนะครับแต่เราต้องมานับกันก่อนว่ามันจะออกที่แปดสิบหรือเปล่า ขอร้องอย่าหลุดนะ ตู้ตัวละครถ้าหลุดเนี่ยต้องเติมเพิ่มอีกเยอะเลย เจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามนะเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้านะครับผมแล้วก็หลุดจนได้นะมาเป็นตัวละครอย่างเจอผาดอะไรมันจะดวงซวยขนาดนั้นเนี่ยมีเบิ้ลหรือเปล่า ดูแล้วมาไหมไม่มานะครับ โดนการันตีไปทั้งสองตู้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวขอทำการแลกก่อนแล้วกันนะหวังว่าจะมาดีๆแบบเหมือนตัวละครโทปาสเมื่อกี้นะที่หลุดเสร็จปุ๊บสิบใบมาต่อเลยนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะดวงดีแบบเมื่อกี้หรือเปล่ายังไงโอเคไม่น่าจะดวงดีแล้วนะครับ skip ไปได้เลย ไปต่อกับผมอีกสิบใบนะเดี๋ยวเราคอยไปเติมเพิ่มกัน โอเคไม่มาครับ งั้นก็ต้องขอไปทำการเติมเพิ่มก่อนแล้วกันนะครับเราก็มาลุยกันต่อนะเมื่อกี้เราเปิดไปยี่สิบใบแล้วใช่ไหมล่ะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันมาดูกันว่าเติมมาอีก แปดพัน เพชรนะครับตอนนี้ก็รวมเป็นประมาณ สามหมื่นสองพัน เพชรแล้วนะมาดูว่าผมจะได้ตัวละคร อี ศูนย์ สอง ตัวนี้หรือเปล่าไปรอบที่สามสิบกันเลยครับอันนี้มีการันตีนะคือถ้าทองออกมาเนี่ยยังไงก็ได้ตัวละครอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ skip ไปได้เลย ได้ตัวละครอย่างน้องเจ็ดมีนามาอีกแล้วนะครับมาค่อนข้างบ่อยมากๆนะไปกันต่อรอบที่สี่สิบครับ มีการันตีมันชอบลึกทุกทีเหมือนว่าดวงผมเนี่ยจะกลับมาเป็นปกติแล้วนะจากตอนแรกเกมเกนชินเนี่ยผมไม่หลุด rate เลยนะครับแต่ว่ามาในฮอนไคเนี่ยหลุดยับยับเลย อันนี้รอบที่ห้าสิบนะห้าสิบยังไม่มาก็ skip ไปครับ ไปต่อครับผมรอบที่หกสิบ หกสิบก็ยังไม่มานะเจ็ดสิบตลอดเลยนะครับและก็ได้น้องเจ็ดมีนาใหม่อีกแล้วไปครับผมรอบนี้ยังไงก็ต้องทองนะมาดูกัน ยังไม่ทองอีกเหรอ ข้ามไปครับ ไปผมไม่ได้นับแล้วนะครับผมว่าเราสุ่มมาเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอแลกก่อนเลยแล้วกันตรงนี้แลกได้อีกห้าใบนะ ก็เดี๋ยวกดอีกสิบใบยังไงก็ต้องมาแล้วแหละมาลึกขนาดนี้ก็เรียกได้ว่าผมนี่หมดแรงเลยนะครับผมเสียงไม่ค่อยจะมีนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เบิ้ลกับเขาสักทีไหมนะ พอเมื่อกี้ก็ไปแอบดูในกลุ่มนะครับผมก็มีคนเนี่ยได้เบิ้ลมาหลายคนเลยในสิบโลขอสักครั้งในชีวิตนะครับออกเบิ้ลให้ผมสักหน่อยได้ไหมตรงนี้เปิดมาได้เป็นการ์ดนะครับผม ได้เป็นการ์ดอีกแล้วนะครับการ์ดยาวๆเลยเมื่อไหร่ตัวละครจะมาเนี่ยค่อนข้างลึกพอสมควรเลยนะ เจ็ดมีนามาอีกแล้ว โอเคมาได้แน่นอนนะครับสำหรับตัวละครนะ แต่ว่าโอกาสที่ผมจะได้เบิ้ลน่าจะไม่มี ตอนนี้ก็ครบทีมนะครับ เหลือเป็นแค่ผมไปทำการเปิด แอล ซี เพิ่มนะ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ ใน สามหมื่นสองพัน เพชรนะ ที่ผมได้ทำการแลกไปทั้งหมดเนี่ย ก็ได้ตัวละครมา สอง ตัวนะครับผม แล้วก็หลุด rate ไปอีก สอง ตัวด้วยกัน ตัวละครที่หลุด rate เนี่ยก็จะเป็นเจอผาดตัวนี้นะครับผม แล้วก็น้องคาร่านะ น้องคาร่าผมอยู่นี่นะครับผมก็หลุด rate ไป สอง นะ แต่ว่าโชคดีที่ตัวละครอย่างโทปาสนะครับผมหลุด rate ไปแล้ว สิบ ใบออกมาก็ได้ต่อในทันที ที่เหลือผมก็จะไปทำการเติมเพิ่มเพื่อหา แอล ซี ของโทปาสนะ เพราะตัวละครโทปาสจำเป็นต้องมี แอล ซี นะครับ ถ้าจะเล่น combo กับด็อกเตอร์เรโชให้โหดที่สุด เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอ bye bye แล้วกันนะครับ